เหลือน้อยแล้ว ถอยก่อน
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนมาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นด้านฮีโร่อย่าง Nakroth นะมากับ skin น้องคิรัว ผมจะมาแก้คำสาปครับทุกครั้งที่ผมเล่น skin นี้แล้วเอาคลิปลงเนี่ยผมจะแพ้ทุกทีเลยนะแล้วแบบ ผมรู้สึกมันค้างคามันต้องแบบทำให้ได้นะ ผมต้องมีหนึ่งคลิปที่แบบคิรัว clean clean อ่ะชนะแบบใสๆอะไรเงี้ยเออผมเบื่อ defeat และอยาก victory ว่ะ โอเคตานี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับเปิด buff ฟ้าไปก่อน Nakroth นี่ถ้าเริ่มแดงผมว่าผิดระเบียบนะ ต้องเริ่มฟ้านะครับตามสูตร แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่คนอีกแหละจริงๆอ่ะอืมเริ่มไหนก็ได้ครับเอาที่สบายใจ แต่ถ้าเริ่มฟ้ามันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> แล้วมาหลอดชนกับฮายาเลนล่างเออแปลกดีนะครับ น่าจะเอามาหลบปาดนะโอ้แต่เลนบนคือแวนเดือดมากในปงในป้อมนี่ไม่สนกันละ ออกได้หรือเปล่าน่ะ โอเคมีกบไปรับน่าจะออกได้มั้ง เอาแรดไปปิดแล้ว <laughs> แรดไปปิดแล้วนะครับล่าสุดผมว่าออกไม่ได้ว่ะ ยังไงดีแวนเพื่อนออกได้หรือเปล่าวันเดอร์ปิดซ้ายทีลิปิดขวาแรดอยู่ตรงกลางโอ้โหมอบดีกว่านะครับไม่รอดอยู่ดี ไปทั้งกบไปทั้งแวนเลยทีนี้ โอเคไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มเราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีจังหวะเราก็คงได้ kill เองแหละ เฮ้ยเอาแล้วสไลด์ <laughs> สไลด์ไปแล้วแบบนี้บอกเลยว่าไม่รอดโอเคตีไปครับ skill หมด เหลือไว้ทำไมกระจึงหนึ่ง โอเคได้ได้ได้ ก็ช่วยมาหลอดเคลียร์ล่างนะครับเคลียร์เสร็จเดี๋ยวก็วิ่งไปเติมมังกรที่เลนบนนะแต่ก่อนไปขอติดมังกรเล็กไปก่อนแล้วกัน โอเค ทันไหมเนี่ยถ้าวิ่งไปเลนบน อื ผมว่าไม่ไปดีกว่า เอานี่ก็ได้ใกล้ๆนะครับ Dark เสร็จแล้วก็ invade ฟ้าเขาต่อเลย คือช่วงสองนาทีเนี้ยถ้าเราแบบเลือกที่จะเอา Dark อะเราสามารถวิ่งไปต่อ buff blue เขาได้นะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเอาไว้นี่ก่อน มันอยากจะรู้มันอยากจะเห็นสวยครับ เก็บฮายาไปได้นะ มาต่อนะ คือถ้าเราตีไอ้ Dark Slayer ตัวนี้เสร็จอะ คือ buff ฟ้าทีมเขาอาจจะขึ้นพอดีเลยนะครับ ให้เราไปต่อ buff ฟ้าเขาก็ได้นะ มันเป็นการตัดทรัพยากรทีมตรงข้ามไงทำให้เราแบบได้เปรียบยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ แต่การที่จะมา invade แบบนี้บางทีก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าทีมเขามากันเราก็ต้องถอย โอเค ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปนะครับ ฟ้าผมไม่น่าจะไปโดนทีมเขาเอาหรอกเนาะ คิดว่านะ โอเค เดี๋ยวรอซาต้ามารับกลางด้วยกัน มาเพื่อน ผมจะได้ไปฟาร์มต่อแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา อุ๊ย เจ็บนิดหน่อย แต่ไม่ถึงตายครับ ไปฟาร์มต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้แวนกับกบนี่คือเล่นเยอะจัดนะ ผมว่าก็ดีอยู่อะอืม ถ้าได้ป้อมมาก่อน สี่ นาทีคือ work มากนะครับ คิดว่าจะได้ไหมโหตอดเลือดป้อมไปเยอะมากนะ <laughs> อีกนิดเดียวก็น่าจะได้แล้ว ดูจากทรงซาต้าบินจังหวะนี้เรียบร้อยครับ บินเก็บมวยไปวันเดอร์ เปิด ulti แล้วใช่ไหม หมดแบบนี้หมดหรือเปล่า ไล่ล่า ไล่ล่าไอ้หน้าหนอน โอเคเรียบร้อย อ่ะ creep มาพอดีนะครับ แต่คิดว่ายังไง ตีบ้าน ตีบ้าน เออ อู้อู้อู้เจ็บเจ็บเจ็บ โอเค ถอยมาก่อนเพื่อนแวน แวน flicker โยกหนีออกมา หูแล้วเลือดแต่ละตัวนี่คือแบบ มันกำลังเรียกหาผม ไป จังหวะนี้ต้องไป สไลด์มาตบทีนี้ล่วงไปก่อน แล้วไอ้นี่เหลือไว้ทำไมเลือดนิดนึงเพื่อน เออ เอาไปหนึ่งที โอเค แบบนี้กลับบ้านได้ครับ ลุยกันต่อที่เลนล่างนะ แวนเข้าไปชุลมุนอยู่ข้างใน แต่ว่ากบ save ไว้ได้ มาหลอดช็อคไปก่อนแล้วผมสไลด์เข้ามาปาดเก็บเป็นทางด้านของเอ่อวันเดอร์วูแมนไปได้นะ คุ้มจัด ต่อด้วยป้อมกลางครับ จังหวะนี้ นาทีนี้ไม่มีใครหยุดทีมผมได้แค่นั้นแหละ อุ้ยเพื่อน โอเค เอาป้อมแล้วก็ถอยดีกว่า เจ็บเจ็บนะครับ ผมเจ็บอยู่คนเดียวเนี่ย แต่เพื่อนไม่ค่อยเจ็บกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาฟาร์มหาเลือดกับ creep หน่อยแล้วกันนะ Nakroth นี่แป๊บเดียวครับ ฟาร์มเลือดก็เต็มละ อืม โอเค เดี๋ยวผมตัดภาพมาหลังจากที่ฟาร์มเสร็จไปเลยแล้วกันนะเพื่อน ตอนนี้คือเลือดพร้อมมาก skill พร้อมจัด ยังไงครับ ใส่กันไปก่อนวันเดอร์ชาร์จ ulti แบบนี้เป็นสัญญาณที่ดี เราเข้า fight แล้วเข้าไปปาดจึ๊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 ดโอเค ฉีกออกมา โอ้โห นิดเดียว เหลือกันไว้ทำไม เหลือกันไว้ทำไม อื้อหือ ถ้าผมปาดล้มตั้งแต่แรกนะ ผมจะไม่ตายนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร ช่างมันนะ ลุยกันต่อครับ และทีมผมเอาสุด สามต่อหนึ่ง เฮ้ย ซาต้าโดน หนีไปเพื่อน หมายถึงเราอะเลี้ยวเราทั้งคู่อะหนีไป <laughs> โอ้โห งานงอกแล้ว ผมติดว่ะ ผมติดว่ะ ฉีกได้อยู่ด้วยความที่เป็น Nakroth พลิ้วจุด อุ้ย โดนล่าม โดนล่าม อ้าว หลุดเดี่ยวหรือเปล่าเพื่อน เก้ากับสิบเอ็ด เอายังไง โอเค สวย ลุยกันต่อวัยรุ่น ซาต้าบิน อ้าว แวนได้คิวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำคีย์ให้เพื่อนก่อนละกันนะ ทีมผมก็พยายามดันกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฮายาเข้ามาคุณนายบิช แต่ว่าโดนสตันจากด้านกบผมเข้ามาสไลด์ปาดฮายาไปได้ ทีมเขาประชากรเหลือแค่สองคนนะครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถจบได้หรือเปล่า แวนคือซอยฟรียิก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 เลยนะครับ แต่ creep ตรงนี้เหลือตัวเดียว แล้วเลือดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะโดนเคลียร์นะ คิดว่า โอเค โดนเคลียร์นะครับ ตามสูตร เราก็ทำ creep ไปเพื่อเรื่อยๆนะครับ รอจังหวะดีๆค่อยขึ้นเนาะ เหมือนจะฝืนนะแบบนี้ถ้าไม่ถอย แวนโดนละหนึ่ง ซาต้าจะตามไปตัวที่สองหรือเปล่า ดูจากทรงน่าจะใช่ โอเค อยากได้มากเลยนะครับ แรดแต่แบบเขาไม่แหลมอะนี่เอาไว้นี่แล้วกัน โอเค ปิดลง แต่ว่าฟึบฟึบ จุกซ้าย จุกขวา สไลด์มา โอเค รอด เล่นแต่ผมใจหายใจคว่ำเลยนะ วิ อย่าสุดนะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวกับวันเดอร์ครับ Nakroth แต่ถ้าได้ตอดแบบนี้เรื่อยๆนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไปเพื่อน เออ เออ เรียบร้อยครับ ขออนุญาตฉีก โอเค skill หมดแล้วต้องรอก่อน เราปิดวันเดอร์ไปได้หนึ่งแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เหมือนเดิมทำ creep ให้เพื่อนเล่นนะ ตาเนี้ยคนที่ทำ creep จะเป็นผมซะมากกว่านะ ถ้าให้มาลอดไปทำอ่ะผมว่าไม่คุ้มครับ เอามาลอดมาอยู่ใน fight จะคุ้มกว่านะ แล้วก็ผมไปทำ อืม ตัวเรามันไวไง อ้าว หลุด หลุด ปึ๊บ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  โอเค สวย โห แรก ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ทีมผมยังอยู่อีกตั้งสี่คนนะครับ ทีมเขาเหลือแค่สาม กบเปิดวงไปตรงนี้ แล้วรวบเป็นด้านเทนมาได้ แต่ว่าอึดจัด ปิดไม่ลง ปิดไม่ลง ป้อมกลางก็ได้เพื่อน โอเค ซาตาบินยัดครับ จังหวะนี้ ตกหรือเปล่า <laughs> เออ เหมือนจะตก อุ้ย มุมไม่ค่อยดีเลยวะ ทำไมผมรู้สึกอย่างนั้นวะ โอเค อุ้ย แวนอยู่คนเดียว ซาต้าหมดแล้ว ไม่รอด แต่แวนเก็บเออฮายาไปได้อยู่นะครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเนาะ ลุยกันต่อที่เลนกลางครับ ได้ข่าวว่าชุลมุนกันอยู่ ไม่รอด ไม่เคโลคุง บังอาจ โอเค ตรงนี้เข้ามาสไลด์เก็บทีริไปได้ แล้ว โอ้สตันเยอะเหลือเกิน ยังได้อยู่ มาดิ อือหือ ไปเพื่อน เออ ไปง่ายๆหน่อย เออ กว่าจะยอมผมนะครับ ไอตัวนี้ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะต้องถอยกลับบ้านไปอีกรอบนะ คิดว่าสู้ต่อไม่ได้ครับ เลือดเหลือน้อย เคกบไปรวบมา รวบได้ผมว่าก็ไม่ตายอยู่ดีอะ เทนอะอึดเกิน แต่ว่า ป้อมป้อมป้อมน่าสนใจมากแวนตีป้อมอยู่ตรงนี้ได้ป้อมบนชัวร์แน่นอนและเรียบร้อยครับทีมเขาแตกสามทางฮายาพยายามแยกไปด้านล่างแต่ว่าทีมเหมือนจะไม่ไหวกลับมาหน่อยไม่ฮายา โอเค ยืนให้แวนได้ยิงผมว่าก็ไหวชิวนะอืม ปึ๊บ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 โอเคฉีกมาก่อนครับได้แค่นี้จริงๆเข้าไปปาดเก็บแรดมาได้อ้าวแล้ว carry รักกันจัดบอกเลยว่ามุมนี้โคตรสวยโอเค สวยครับน่าจะจบไปแล้ว อ่ะก็เป็นทีมเรานะที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ ช็อตสุดท้ายนี่คือ carry ยืนติดกันนี่ผมแบบแหมรู้มุมก็เข้าไปข่วนเลยนะครับล่วงโอเคก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า Nakroth ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตานี้ ก็เป็น Conqueror สามสิบสอง ดาวนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม